กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้กะอยู่กับช่องเค้กน้อยสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะ อากาศร้อนๆ แล้วทุกคนนี่ สภาพก็คือ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง แต่ว่าเฮือไหลไข่สดและอยู่ตอนในเฮือนนี่ก็เนาะ มื้อนี้นะทุกคน น้องเค้กสิมาเฮ็ดอันเมนูพันปลา พันข้าวปุ้นเนาะ กับบ่าวโพสี
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยง
<coughs> ตอนนี้กะบ่าวโพสีหากะลงมาทุกคนเอ้ย ข้อยแซดซะโพสีตั้งแต่ 8 โมง 10 โมงโพสีมา คิดเบิ่ง
หากะซักรถแล้ว
แล้วกะทุกคนเอ้ย มีเรื่องสิมาบอกเนาะ บ่าวโพสีสิไปทำงานปะพะเลย
ยัง
<laughs> โพสีว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยปะแล้วนะทุกคน อุ้ย มีเหิงเนาะ
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์เพิ่นบอกเฮ้ย เธอว่าไปวันจันทร์บ่
พี่โต๊ะ
เดี๋ยว แล้วกะพูดแล้วเนาะทุกคน คันบางทีหลังสงกรานต์ก็อาจสิได้ไปพร้อมเดียวกันเนาะ เพราะสิไปหลังสงกรานต์กะ ข้อยกับบางทีก็อาจสิวิดสงกรานต์กับบางเทื่อสิได้ไปไทย
เออ จะอยู่ดำนา
เอา ดำก็ดำปุ๊บ
เออ จะอยู่ดำนา
ไม่มีใครดำนา มาทุกคน วันนี้เนี่ยเฮาสิไปหาเฮ็ดป่ากันเลยเนาะ เผาป่า ซื้อป่ามาเมื่อวานนี้
โจทย์ที่ซื้อที่นี่
แล้วก็อันนั้น ยูทูบเดือนนี้ก็บ่ได้ เศร้าใจมากเลย เงินยูทูบข้อยเดือนนี้นะ เขาบ่ชำระเงินให้ทุกคน เพราะว่าเดือนก่อนนะข้อยเฮ็ดอันนั้นมีฮอด 100 แล้วก็เขาเจ้ามีชำระเงินให้ เขาว่าเป็นเดือนเป็นเดือนเมษาเนาะ เขาเจ้าสิชำระเงินให้ข้อย เดือนนี้ข้อยก็เลยบ่ได้เงินเลย บ่มีเงินเลย สงกรานต์ก็บ่มีเงินปีนี้
ก็บ่มีเงินนี่ ไปนอนอยู่นะ
ปะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวไปล้างปลาแล้วก็สิเผาปลาค่ะ ลงมือเฮ็ด ตอนนี้นะสิเฮาพ่อสีอัน เอาขี้ปลาออกแล้วก็สิอัน เอาอันเลยให้โพสิไข่
เออ
โพสิไข่อันนั้นเท่านี้นะทุกคน แล้วเฮาก็สิเผาเอา แล้วก็ค่อยมากินแล้วล้างผัก พอเพชรเอามีดไปบ่พอ เพราะว่าอัน
ซื้อมาจากตลาดบ่
ผักนี่นะไปเอาอยู่เฮือนน้าสาวฉันหั่นจ้า จะไปเอาตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ
ร้อน
มันก็ มันจะไป ผ่านหน้ำไม้ให้เขาให้แล้วก็ เอาช่างนะ
อืม
เอาไปหาหน้ำไม้ได้หลายแท้
มีเซอร์เฮออ้อ รู้สึกว่ามีสบาย
มันเป็นทางของหนาวเนาะ
ดูดูตรงนี้ เองนะ ไม่หักอดีนี่ ไปเฮ้ย มาอีละ
ผักสลัด ผักสลัดยามนี้ก็ยังงามอยู่นะทุกคนเพราะว่า
อยู่บ้านน้ำที่ก็
อยู่บ้านที่นี่นะเสา ยังหดน้ำอันนั้นอีก เป็นอย่างนั้นพักว่าอันนี้นะ
เคยพูด
ผักบงว่า
ปลูกผักบุ้งเนาะ
นั่นแล้ว
แล้วก็ดีดีก็มาบ้านนี้นะ
จ้า
ดีเขียนให้น้อยเนาะอันนี้ได้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้ กว่าได้ครับ
มันกระสอบเกณฑ์มันออกแต่งกว่าเออ เราบ่นเยอะกว่า เป็นอะไรก็ได้บ่
อืม
พยายามนี่หุ่นเนาะ ตามมันนี่นะ
โอ้ย
เป็นไร
ชิ
นี่เป็นนี้ คนหลายหลายมาเป็นกว่านี้
ทุกวันกลางคืนมันก็ต้องวิ่ง มันจะต้องกลางคืนมันมาแล้วก็วิธี ว่ามันจะตกจริง
ไม่รู้ค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้ค่อยกำลังพักเรียบร้อยแล้ว
ๆจ้า
มีแต่พักทุกคนมันนี่กะข้าวสิมาเออป่าแล้วก็ปิ้งเนาะป่ากระตัวบ้าใหญ่ทุกคนเอ้ย นะ
จักโลดิเฮ้ย
โลป่ายบ่คือ 90,000
โลปลา 90,000
90,000บ่ได้ป่ายนะ
อืม
ตัวนี้90,000ก็ตกอยู่ ประมาณ100ป่ายนะเฮ้ย
ร้อยบาท
อ้าวซีอิ๊วเกลือแบบนี้ นี่
เกือบจะจำสาวเค้ก
ตัวเย็นมาก จนได้ซ้ำไปหน้าว่าไม่กำลังดีกว่าละ
มันให้เป็นลื่นเต่าให้ด้วย
เนี่ยมันยาวนะเฮ้ย ลืมเต่าไปเลย ป่าไม่แพงก็เต่าสิปลาเต่านี่นะ65
เดี๋ยว65แล้วเนาะ
65 ปากก็สีมันก็เลยลืมมีตีมัน ปกติเราเฮ็ดพันธุ์ข้าวปุ้นให้เราสิเฮ็ดอัน พันธุ์ปลาธรรมชาติเนาะก็สิปลาเลี้ยงแบบนี้ค่ะนะที่เราไปตึกเอาแต่มื้อนี้เรา
ไปธรรมศาสตร์
เผาปลานี่ ไม่ไหม้บ่ไหม้
ไม่มาไปให้คนละดาวเสื้อจังหวะเนาะ
ฮะ
ดาวเสื้อจังหวะ
เอาใส่เลยค่ะ
คือเป็นแบบโมโหของเขา
นี่ทุกคน ปลาตัวใหญ่มากเลย ทางนี้นะแฮมแล้วค่อยหากะฟีนเมื่อกี้นี้เนาะ
จำได้ไหม
กูไม่ได้ไหลมือ
ไลกูมือ
เดี๋ยวกูจะไปเละนะคะ อันนี้ค่ะ เขาลิ้นอยู่กับเขา โอ้ไม่หมดแล้วทุกคนเลย นี่นะ
เห็นไหมคน มันแบบ แต่ว่าไม่ได้เล็กไทยเนาะ
มันก็เริ่มสุกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ปลาเฮากะ สุกแล้วนะทุกคนสุกแล้วยังแต่ทางโหน้อยนึงแล้วก็วันนี้เฮาจักหน่อยเฮาก็สิเอาออกเนาะเอาออกเฮาก็สิต้มน้ำตาล นี่ทุกคน น้ำตาล น้ำตาลเฮาก็สิเคี่ยวเอานะทุกคน อันนี้คือ เฮาสิตำมะเขือ ตำใส่ถั่วดิน พ่อซี รับแล้วบ่
ยาสามเม็ดมันก็มันดู
มาทุกคน อันนี้คือเฮามาปรุง น้ำแจ่วมันเนาะ น้ำแจ่วหรือน้ำจิ้มแบบนี้ ซิมมันก็หวานอยู่เนาะ หวานเนาะ แต่ว่าเฮาสิใส่เกลือแป้งนัวเนาะ แล้วก็ตอนนี้น่ะ คือว่าพ่อซีไปซื้อมะนาวมาเสิร์ฟนะทุกคน ฮ้อนๆ นี่แหละค่ะ กระป๋องลงมา แม่ ขึ้นมาไหน ผ่านป่าได้ไหมเอ่ย ที่พอไปซื้อ เฮ้ย จังหวะมีเยอะ ใส่ อันที่เฮาตำก็คือตำถั่วดินนะทุกคน ตำถั่ว เฮาก็ใส่ลงไปในนี้ ซื้อมาแต่เหิงแล้วทุกคน แล้วก็เฮาก็สีไปซื้อเมื่อวานนี้ก็ลืมซื้อ นี่ทุกคนตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ปลาก็คือเฮาตัดไว้ครึ่งหนึงเนาะเพราะว่าจงไว้ให้เขาอีพออีเมนี่ ดี เรียบร้อย มาจ้าทุกคน ตอนนี้เฮาก็กินแล้วเนาะ แดงไทยกินของไปอีแม่เด้อ โอ้โห อีเตอร์เขาไม่กินข้าวแล้ว
มาจ้าทุกคนตอนนี้ก็ลงมือเลยเนาะ ผักงามเลย
นี่เดี๋ยว มีแต่ผักเทิมกับผักสลัดอย่างเดียวนะมื้อนี้นะ แล้วก็ข้าวปุ้นแต่มันก็ลืมเจอข้าวปุ้นดอก
แล้วก็กันนิดเดียวมาตั้งแต่
มีหัวน้ำนะ
ผักเสริมนี่ติดตายเลยดับเลย
ทำยุบแล้วก็แล้วเลยทุกคน
ไม่มีคนกินเลย เอาไม่นั่นเลย ไม่ใช่ไม่นั่นเลย
คำที่หนึ่งนะ คำที่สองก็มา
ทำหนึ่งแล้ว
ไม่ได้กินแต่เฮิงตั้ง
ตาเฮิงแล้ว ไม่ใช่ตาเฮิง
แต่เฮิงเฮิงก็
แบบ
แซ่บเวอร์อร่อยมาก อากาศก็ร้อนขนาดนั้น
บรรยากาศวันนี้ก็เนาะ คือแบบอยู่ฝนจะตกนี่เนี่ย แต่พัดฮ้อน
เออคือฝนไม่ตก
สอง
ได้คำน้อยๆใบมันก็ เบื่อน้อย ตอนนี้ไม่ค่อยเลยเป็นเรื่องแบบเดิม
จะลองทำจิ้งหรีดนะคะ
ตัวสีก็ไปพันคือที่หน้าเลยนะทุกคน ไปกันยังพันเสื้อป่าคือเก้า
แล้วคือที่เรา
ยังไม่กัน5,000 กิโลเนาะ
จับใส่ เรานี่พอดีพอดีเรา
แซ่บไหมแซ่บไหมหมดง่าย
เดี๋ยวจะไม่ต้องมีไข่เนาะ
เดินหน้าสองไป
ที่ไหนมันมีไปที่ก็
นี่คนนี้นอนคน
แซ่บละมุนในปากเลย
ทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้อ่ะ ไม่มีอะไรเนาะถ้าเดี๋ยวให้พันกับปุ้นอยู่กับมาเวอร์สี่น้องเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย